อันนี้เป็นความเก๋ไก๋ของไอเดียที่เขาเอากระทงเนี่ยนะแล้วก็มาประดิษฐ์จาก
ค่ะ อะฮะ
อ่า เขาเรียกว่า
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลีที่เป็นเปลือกข้างนอกอ่ะเขาเรียกว่าเปลือกนอกของกะหล่ำปลีเนี่ยนะ
อะฮะ ใช่ค่ะ
เอามาใช้ประโยชน์ได้ที่บ้านวังส้มซ่าปีที่แล้วคุณจะจำได้ว่าเขามีการปลูกกะหล่ำปี
ถูกต้อง อือฮึ
แล้วก็เอามาทำกะหล่ำปีลาวากะหล่ำปีไข่ตุ๋น
ใช่ อืม
แต่ปีนี้เปลือกนอกที่เอาเด็ดทิ้งเอ๊ะ
ค่ะ
ทำยังไงจะให้เกิดมูลค่า เขาเอามาประดิษฐ์กระทงสวยงามมากคุณ
ใช่ ที่อื่นนี่มีกระทงที่ทำมาจากรวงข้าวเมล็ดทานตะวันอะไรต่างๆนานา
ใบตอง
พิษณุโลกมีกระทงที่ทำมาจากกะหล่ำปี จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ ผู้สื่อข่าวเขารายงานนะคะว่ากลุ่มวิสาหกิจบ้านวังส้มซ่าค่ะที่อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ กลุ่มชาวบ้านเขารวมตัวกันทำกระทง กระทงที่นี่ไม่ธรรมดาแบบที่เราสองคนได้บอกไปเมื่อสักครู่นี่เลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
กะหล่ำปีที่นี่เขาปลูกทุกฤดูหนาว ในช่วงนี้เขาก็จะมีเมนูต่างๆเอาไว้ดูแลนักท่องเที่ยว กะหล่ำปีนะคะ เปลือกนอกที่หนาๆแข็งๆเขาแกะทิ้งใช่ไหมคะ เขานำมาทำเป็นกระทงต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ทางด้านของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังส้มซ่านะคะ เขาก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกเลยนะคะ ที่วังส้มซ่าเนี่ยจัดงานประเพณีลอยกระทง ชื่อของเขาน่ารัก เสน่ห์กินริมน่าน ฟันฟินฟู้ด อื้อหือ
อื้อฮือ
ทั้งสนุกทั้งฟินทั้งมีอาหารแอดวังส้มซ่า เขาจัดวันพรุ่งนี้วันแรกนะคุณผู้ชม
ค่ะ
จัดจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน เพราะว่าถ้าใครเคยไปที่วังส้มซ่าเนี่ยจะรู้ว่าน้ำน่านไหลผ่านในชุมชน
ไหลผ่านเลย
ก็สามารถไปลอยกระทงกันได้ นี่คือกลุ่ม นี่คือคุณแม่นะคะ
อา
โอ้โห นี่กำลังทำเลย
นี่คุณถ้าไปที่วังส้มซ่านะ ไม่แค่มีเรื่องของลอยกระทงในปีนี้
ค่ะ
อาหารที่นั่นดิฉันรับรองว่าฟินมากอร่อยมาก
อร่อย ข้าวห่อใบบัว
อา อืม ล่าสุดดิฉันไปยืนกินข้าวเกรียบว่าวมา อร่อยมากคุณบอกเลย
แล้วเวลาปิ้งสดๆ คุณผู้ชมมันจะอร่อยมาก อันนี้นะคะ ทีมงานจากวังส้มซ่าเนี่ยกำลังบรรจงในการตัดกะหล่ำปีเป็นกลีบๆ
อืม ตัด เป็นกลีบกระทงนะ
แล้วเอานำมาประกอบนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ปีนี้นะคะ ทางด้านของวังส้มซ่านะคะ เขาก็ได้ทำงานร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เชิญชวนนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยไปชมความน่าสนใจของงานประเพณีลอยกระทงที่นี่ได้ ความน่าสนใจของบ้านวังส้มซ่านะคะ ที่นี่ค่ะมีผลไม้ถิ่นที่นำมาแปรรูปนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มซ่า
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นกะหล่ำปี กะหล่ำปีที่นี่เขาปลูกทั้งหมู่บ้านเลย ประชาชนเขาก็นำไปประกอบอาหารในครัวเรือนของตัวเอง ที่เหลือเขาก็เอานำมานำมาจำหน่ายนะ และมีการต่อยอดเป็นเมนูของชุมชน
อืม ค่ะ
กะหล่ำปีไข่ตุ๋นลาวา อ่า
อ๋อ อันนี้ได้ชิมมาแล้ว อร่อยเลิศมากคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาปลูกเสร็จเขาก็นำไปทำไข่ตุ๋นนี่แหละค่ะ
ค่ะแล้วก็
ก็เชิญ
นะในปีนี้เอามาทำเป็นกระทง
ถูกต้อง
ขายกระทงละห้าสิบบาทเองคุณสินีนาฏ
ไม่แพง
ไม่แพงเลยนะคะ
แล้วมันรักโลก เพราะมันย่อยสลายในน้ำได้ มันไม่ทำลาย่
ใช
สิ่งแวดล้อม เป็นอาหารน้องปลาได้อีก
ใช่แล้วค่ะคุณ โดยกิจกรรมภายในงานเนี่ยนะเขาบอกว่าในวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด เนี่ยนะจะมีทั้งในเรื่องของสินค้าอาหารชุมชน กิจกรรม ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ตรงนี้ทำอะไรบ้าง มีการตัดตุงโบราณ การทำม้าห่อ การทำกระทง ใครอยากเข้าไปสนุกด้วยกันตรงนี้นะคะ ก็รีบไปได้เลยนะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป สินค้าสินค้าของฝากของที่ระลึกชุมชน มีการร่วมกันกับเส้นทางการท่องเที่ยวในชุมชน ไปล่องเรือไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่วัดสกัดน้ำมันพิเศษสุดๆสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มีใบเสร็จมีหลักฐานการจองห้องพัก แล้วก็ซื้อของในชุมชนเกิน หนึ่งพัน บาทนะ
อืม
รับของที่ระลึกเป็นปิ่นโตคุณ ถามว่าทำไมให้ปิ่นโตรู้ไหม
โอ้โฮ จะได้ห่อกับข้าวที่นี่กลับบ้าน
ใช่แล้วก็อร่อยมากๆด้วยของที่นี่
<chuckles>
แล้วก็ดูสิคะคุณครูก็สวยด้วยนี
ใช่ คุณแป้งคุณแป้ง
่
สวยเชียว
ค่ะโดยในวันนี้นะคะโดยในวันที่จัดกิจกรรมนะ
ค่ะพรุ่งนี้
ท่านภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านก็จะเดินทางมาเป็นผู้เปิดงานด้วยนะ แล้วก็ก็ขอเชิญชวนให้เดินทางกันมาร่วมกันนะคะ ประดิษฐ์กระทงกะหล่ำปี แล้วก็ลงมือปลูกกะหล่ำปีในพื้นที่ของบ้านวังส้มซ่าด้วยกันนะคะ ไปกันค่ะกิจกรรมในครั้งนี้เสน่ห์กินริมน่านฟันฟินฟู้ดแอทชุมชนบ้านวังส้มซ่านะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวกันได้ หรือถ้าไปไม่ถูกสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ค่ะอืม
จองคิวกันก่อนเลย พรุ่งนี้ไปกันได้นะคะ ไปตั้งแต่ช่วงเช้า หรือว่าใครนะคะชอบบรรยากาศแดดร่มลมตก ดิฉันแนะนำตอนเย็นนะ จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินตรงลำน้ำน่าน
แล้วฝั่งตรงข้ามมีพระพุทธรูปงดงามที่เราสามารถถ่ายภาพร่วมด้วยได้นะ
และจะมี ใช่ค่ะ องค์ใหญ่ ใช่ แล้วเขาปลูกดอกดาวเรืองคุณผู้ชมก็สามารถถ่ายรูปกับทุ่งดอกดาวเรืองของของเขาได้นะคะ
โอ้ยฟินมาก แปลงดาวเรืองได้
เห็นไหม อันนี้คือวัตถุดิบจากชุมชนหมดเลย แล้วใครที่ได้มีโอกาสไปที่บ้านวังส้มซ่านะ
อ๋อ
ต้องประทับใจกับหนึ่งเลย ชาวบ้านที่นี่เขาน่ารัก
น่ารัก น่ารักจริงๆคุณ
เขายิ้มต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอด
ใช่แล้วที่สำคัญเลยนะคะ
อืม
วิถีเขาเป็นวิถีชาวบ้านวิถีบ้านๆจริงๆ
ใช่ค่ะ
อย่างวันนั้นน่ะ ดิฉันไปเห็นเห็นเลยนะ เขาเก็บว่าวคุณ คุณยาย
ค่ะ
หักป๊อกไม้
แบ่งกัน
หักไม้ที่จะเอามาทำ
อะฮะ
ปิ้งข้าวเกรียบว่าวเนี่ย หักไม้ที่จะมาจุดไฟอ่ะ หักด้วยเข่าเลยนะป๊อกแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
แล้วคุณยายจริงๆ
อา
อายุน่าจะประมาณเจ็ดสิบได้คุณหักป๊อกเสร็จแล้วก็จุดไฟแล้วก็เผาแล้วก็ตรงนั้นเลย
อะฮะ
ดิฉันก็ถูกลมควันอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็หอมด้วย
ก็กินอยู่ตรงนั้น แล้วที่วังส้มซ่าคุณผู้ชมอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือการนวดแผนโบราณ
โอ
แต่ตั้งแต่ช่วงโค้วิด สิบเก้า เนี่ยเขาปิดบริการไปนะคะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้เปิดให้บริการหรือยังนะคะ จะมีพี่ๆทีมงานมีป้าๆยายๆแม่ๆเขามานวดกดจุดให้
โอ้ย
นวดดีมากผ่อนคลายดีมาก
โอ้ยวันนั้นทำไมดิฉันไม่เจอ
แล้วราคาไม่แพง โควิด สิบเก้า ไงต้องรอให้แบบเอออีกนิดนึงนะคะ
อ๋อ
อยากให้ป้าๆแม่ๆกลับมานวดกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าลูกค้ารออยู่กันเต็มเลย
โอ้ยเห็นเขาว่านวดดีกันมากด้วย แล้วที่สำคัญเขาผลิตอ่าผลิตภัณฑ์ในการนวดกันขึ้นมาเอง
ใช่ ใช่
มีทั้งแบบอโรมาเทอราปีมีทั้งแบ่บว่าน้ำมันที่ใช้นวดผ่อนคลายให้หายปวดด้วยโอ้
ใช อบสมุนไพรอะไรอย่างงี้มีหมดเลยนะคะ